ค่ะคิดว่าการเรียนการสอน แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Step เนี่ยมีความสำคัญกับการเรียนรู้ของเด็กยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็ต้องขอบคุณ สำหรับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่เราคิดว่า ดีแล้วก็เหมาะสมกับยุคสมัยของการ ปฏิรูปการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนสำคัญนะครับแล้วก็สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่จะมุ่งพัฒนาผู้เรียนนะครับให้เป็นผู้เรียนที่มีเสรีภาพนะครับ ทันยุคทันสมัยนะครับในศตวรรษที่ สิบเอ็ด นะครับ สิ่งที่ท่านถามเนี่ยนะครับผมคิดว่ากระบวนการเรียนรู้ GPAS ไฟว์ Step นะครับถือว่าเป็นนวัตกรรมที่จะยกระดับแล้วก็ต่อยอดนะครับกระบวนการเรียนรู้ที่เราเคยได้มีการ ฝึกอบรมแล้วก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะยิ่งในขณะนี้นะครับในโรงเรียนต่างๆนะครับที่ได้มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนเนี่ยมีการตื่นตัวมากนะครับ แต่ว่า ทางเราเองนะครับโดยเฉพาะสมาคมสภาการศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยเนี่ย เราคิดว่าเราโชคดีที่มีสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวเราได้เริ่มทำ เอ็ม โอ ยู มานะครับร่วมกันหลายปีนะครับแล้วก็จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยนะครับโรงเรียนหลายโรงที่อยู่ภายใต้การดูแลนะครับสนับสนุนของ พวนะครับโดยทางสมาคมเองนะครับได้ติดตามนะครับแล้วก็ได้ประสานงานเราพบนะครับว่าเด็กเกิดกระบวนการเรียนรู้นะครับที่เรียกว่าตอบสนองต่อ การเรียนการสอนในยุคปฏิรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริงนะครับการได้ทดลองการได้สร้างนวัตกรรมนะครับอาจจะไม่เก่งอาจจะยังไม่ไปถึงเป้าหมายนะครับแต่เราเชื่อนะครับว่าจากสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์นะครับแล้วเราคิดว่าจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะเห็นนะครับสิ่งที่ถือว่าเป็นนวัตกรนะครับคือเด็กของเราเนี่ยจะมีความสามารถในการสร้างผลงานนวัตกรรมนะครับที่มากขึ้นนะครับอย่างที่ท่านดร.ศักดิ์สินโรจน์สรานรมได้พูดถึงว่าเราคิดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมมีความเชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าเราทำจริงๆนะครับในภาคเอกชนเนี่ยเราจะขอ ให้นะครับคำมั่นสัญญาว่าเราจะพยายามยกระดับและพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนนะครับโดยใช้ GPAS ไฟว์ Step เนี่ยครับอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับนะก็คิดว่าอันนี้ก็จะเป็นคุณูปการต่อการศึกษาของชาติโดยส่วนรวมนะครับนะคำถามที่ท่านถามเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราจะไปขยับต่อนะครับจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราจะมีการจัดอบรมครูนะครับนะฮะเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะเริ่มที่จังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปก็จะไปจัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยานะครับก็ขออนุญาตนะครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าถ้ามีโอกาสนะครับเราจะสื่อสารนะครับส่งข่าวแล้วก็รายงานนะครับผ่านทางพวให้ท่านได้ทราบนะครับ